ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เรียบร้อยครับท่าน วงการชาวไร่มันสั่นสะเทือนอีกแล้ว <laughs> ราคาตอนนี้ดิ่งลง ดิ่งลง ดิ่งลง <laughs> ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นมาเลย แต่ก็อย่างว่าเนาะ อะไรที่มันปลูกมากขึ้น มันก็ทำให้ราคาเนี่ยมันอาจจะดรอปลง หรือตลาดมัน
<laughs> ปิดสวิตช์มันสำปะหลังเรียบร้อย <laughs> ชาวไร่มันสำปะหลังโอดเลยฮะ บันเทิงแล้ว บันเทิงแล้วนะ นะครับ ตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่ละ 2 บาทนะ
ปิดสวิตช์ 3 ปอคนไทยมีกินมีใช้
นะ ตอนสมัยลุงตู่นี่ 3 บาทตอนนี้เหลือแล้ว 2บาทบางที่เหลือบาทกว่า
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
สบายใจเฉิบนะตรงนี้นะ สบายใจจริงโว้ยนะครับ ปิดสวิตช์3ปอปิดสวิตช์สว มีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสีค่า นี่นะฮะประโยคเด็ดประโยคทองคำเลยนะ หาเสียงเนี่ยนะครับ นะ หาเสียงวาทกรรมนี่สุดยอดมาก มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่าเนี่ยคำนี้แหละนะทำให้รัฐบาลเพื่อไทยได้เป็น รัฐบาลถึงทุกวันนี้ นะเป็นไงล่ะครับ มันราคา ร่วงเอา นะจะโทษอินเดียไหมล่ะ จะไปโทษว่า อินเดีย เขาส่งออกน้ำมันเขาส่งออกมันสำปะหลังเยอะก็เลยทำให้ราคาตกต่ำหรือเปล่า ไอ้ข้าวยังพอโทษได้ นะ ข้าวยังพอก้มแก้มไปโทษอินเดียได้แต่มันสำปะหลังเนี่ยมึงจะไปโทษใครล่ะ แล้วจะบอกว่าเอ้ยมันสำปะหลังพันมันสำปะหลังไม่ดีหรือเปล่าเงี้ย ไอ้ข้าวยังพอโทษได้ ใช่ไหมว่าพันธุ์ข้าวไม่ดียังพอก้มแก้ม แต่มันสำปะหลังเนี่ย มึงจะโทษอะไรอีก <laughs> มึงจะโทษว่าเป็นพันธุ์ไม่ดีเนี่ยทุกผลผลิตทางการเกษตรไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะอย่าว่ามันแต่มันสำปะหลังเลยตอนนี้นะมะเขือเปราะก็ราคาร่วงจะไปโทษมะเขือเปราะว่า อินเดียเขาส่งออกมะเขือเปราะเยอะเกินนี่ไม่ได้แล้วนะฮะ นะ มะเขือเปราะนี่มีแต่ประเทศไทยนะครับ <laughs> อินเดียเขาไม่ได้ปลูกมะเขือเปราะนะครับ นะมีอะไรอ่ะหน่อไม้ฝรั่งตอนนี้ก็ราคาร่วงนะผักเผือกตอนนี้ราคาร่วงหมด นะว่ายังไงล่ะไอ้พวก เรียกว่าอะไรนายแบกนางแบกเสื้อแดงทั้งหลายมึงจะโทษใครอีกตอนนี้ นะมึงก็โทษลุงตู่อีกสินะ นี่แหละครับพอมันราคาร่วงพอมันอะไรปั๊บ คนก็ไม่มีตังค์ไปซื้อเพราะขาดทุน คนก็ไม่มีตังค์ไปซื้อรถไม่มีตังค์ไปจับจ่ายช้อปปิ้งอะไรเพราะว่ามันขาดทุนไง มันก็กระทบเป็นวงกว้างไปทั้งหมด นี่แหละครับเศรษฐกิจ นะเลือกลุงตู่ดีๆไม่ชอบ3 บาทลุงตู่นะมันสำปะหลัง3 บาทไม่ชอบ สมัยหน้าก็เลือกกันอีกนะครับเพื่อไทยนะครับ ชาวมันสำปะหลัง นะเลือกกันอีกเยอะๆนะเอาให้มันมาเป็นนายกอีก10 สมัยไปเลยนะครับ นะนายกเจนวายคนเนี้ยนะ ต่อไปก็จะ เจนวอดวายนะ <laughs> เอาเลือกอีกเลือกอีกเยอะๆชอบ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 
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ